ทุกเช้า เราได้ฟัง การบรรยายธรรมของหลวงพ่อคำเขียน หลายครั้งนะที่หลวงพ่อพูดว่าเนี่ย ความทุกข์เนี่ยไม่จริง ความไม่ทุกข์เนี่ยจริง ความโกรธนี่ไม่จริง ความไม่โกรธเนี่ยจริง ความหลงนะไม่จริงนะ แต่ความไม่หลงนะจริง แล้วคนฟังแล้วก็ไม่เข้าใจ ก็จะนึกแย้งอยู่ในใจนะว่า ความทุกข์จะไม่จริงได้ยังไงนะ ก็มันทุกข์อยู่ตอนนี้ ความโกรธจะไม่จริงได้ยังไงนะก็มันโกรธนะ ที่จริงเนี่ย ทุกข์ที่หลวงพ่อคำเขียนพูดเนี่ย มันไม่ใช่ทุกข์ในไตรลักษณ์นะ ทุกข์ในไตรลักษณ์เนี่ยอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ เกิดขึ้นกับ สรรพสิ่งเลย ทั้งรูปธรรมและนามธรรม แต่ว่าทุกข์ที่หลวงพ่อคำเขียนพูดเนี่ยหมายถึงทุกข์ใน อริยสัจสี่นะ ได้แก่ความโศกความร่ำไรรำพันความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจเป็นต้น และความทุกข์ เหล่านี้พอเกิดขึ้นเนี่ย มันทำให้ เราเป็นทุกข์ได้เนี่ยเพราะว่า มันเกิดความรู้สึกว่ากูทุกข์ขึ้นมา เกิดความรู้สึกหรือสำคัญมั่นหมายว่ากูโกรธขึ้นมา ไอ้กูทุกข์หรือกูโกรธเนี่ยนะมัน ไม่จริงนะ เพราะว่าตัวกูไม่มีตั้งแต่แรกแล้ว เมื่อตัวกูไม่มีตั้งแต่แรกจะมีกูทุกข์กูโกรธกูเกลียด นะกูคับแค้นใจได้ยังไง อันนี้คือความหมายหนึ่งนะที่หลวงพ่อพูดว่าเนี่ย ความทุกข์เนี่ยมันไม่จริง เวลาเกิด ความทุกข์ทีไรเนี่ย มันจะไม่ใช่เป็นแค่ คำพูดแต่เป็นความรู้สึก เป็นความรู้สึกที่ มีตัวกูเข้าไปเกี่ยวข้องอย่างแน่นหนา ทันทีที่เรา เกิดความรู้สึกว่ากูทุกข์กูโกรธกูเกลียด อันนี้มันไม่จริงแล้วล่ะ เพราะมันไม่มีกูผู้ทุกข์ไม่มีกูผู้โกรธ เพราะตัวกูไม่มีตั้งแต่แรก มันจะเรียกว่าหลงก็ได้นะทุกครั้งที่ เราเกิดความรู้สึกว่าทุกข์ทุกข์ทุกข์เนี่ยมันไม่ใช่แค่มีทุกข์เกิดขึ้นในใจนะแต่ว่ามัน มีความยึดมั่นสำคัญหมายว่ากูทุกข์ด้วย และในเมื่อกูไม่มีจริงเนี่ยไอ้ความทุกข์ หรือความสำคัญหมายว่ากูทุกข์เนี่ยมันจะจริงได้อย่างไร ฉะนั้นมันเกิดจากการปรุงแต่งหรือมันคือการปรุงแต่งอย่างหนึ่ง ก็ได้ แล้วคราวนี้ถ้าเรา มาดูให้ละเอียดอีกหน่อยนะ ความทุกข์ที่ได้แก่ความโศกความ ร่ำไรรำพันความไม่สบายกายความคับแค้นใจความโกรธเนี่ย อารมณ์ที่เป็น ตัวการทำให้ทุกข์เนี่ยนะ ถ้าสาวไปดูจริงๆนี่ก็จะพบว่ามัน ตั้งอยู่บนความไม่จริงหรือความหลง ทั้งหมดเลย หลงยังไงนะ หลงว่า เป็นตัวกูของกู เนี่ยเราโกรธเนี่ยมันอยู่ไม่ใช่ว่าอยู่ดีมันจะโกรธนะ ก็เพราะมีคน มาต่อว่าด่าทอ คนมาต่อว่าด่าทอก็ยังไม่ทำให้โกรธนะแต่พอไปยึดมั่นสำคัญหมายว่าเขาด่ากูเขาด่ากูเนี่ยจึงโกรธ แต่กูไม่มีอยู่จริงเนี่ย แต่พอไปคิดว่ามีกูอยู่จริง แล้วเขาด่ากูก็เลยโกรธ อันนี้เรียกว่าความโกรธนี่มัน ตั้งอยู่บนความไม่จริงอยู่บนความหลง หรือว่าโกรธเพราะว่ายึดมั่นถือมั่นในหน้าตาว่าเป็นของกู ชื่อเสียงของกู ไอ้ของกูก็ไม่มีอยู่จริงเช่นกันนะไม่ใช่แค่ตัวกูไม่มีจริงของกูก็ไม่มีจริง ไม่มีอะไรที่ยึดว่าเป็นของกูได้ แต่เป็นเพราะไปยึดในสิ่งที่ไม่มีจริง หรือไม่ใช่ของจริงมันก็เลย ปรุงแต่งให้เกิดความโกรธขึ้นมา เมื่อมีใครมา กระทบหรือคุกคาม สิ่งที่เราสำคัญมั่นหมายว่าเป็นของกู ไม่ใช่แค่หน้าตาชื่อเสียงอย่างเดียวนะ ทรัพย์สมบัติ เงินทองรถยนต์ที่ดิน รวมทั้งคนรักด้วย โกรธเพราะอะไรโกรธเพราะ มีคนมาแย่งชิงสิ่งนั้นไป ถ้าไม่แย่งชิงสิ่งนั้นไปอย่างเดียวมันไม่เท่าไหร่นะ แต่เพราะสิ่งนั้นเนี่ย เราไปยึดว่าเป็นของกู จึงเกิดความโกรธขึ้นมา ถ้าไม่ไปยึดเป็นของกูเนี่ย ใครมาเอาไปก็ไม่โกรธนะ แต่ที่โกรธ ก็เพราะไปยึดว่าเป็นของกูแต่ มันไม่มีอะไรที่เป็นของกูเลย เพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่ยึดเนี่ยมันไม่มีจริง ไอ้ความโกรธก็จึงเรียกได้ว่าตั้งอยู่บน ความหลง ตั้งอยู่บน หรือมีปัจจัยมาจากการยึดมั่นในสิ่งที่ไม่มีจริง ไม่ใช่ความจริง ความเศร้าก็เหมือนกันนะ เศร้าเพราะอะไรเพราะสูญเสีย คนรัก แล้วไม่ใช่แค่คนรักเฉยๆนะแต่เป็นคนรักของกู ในเมื่อของกูไม่มีจริงเนี่ย ไม่มีอะไรที่จะยึดมาเป็นของกูได้เนี่ย งั้นความโศกนี่มันก็หรือความเศร้ามันก็ จึงเรียกว่าตั้งอยู่บน สิ่งที่ไม่มีจริง หลวงพ่อเขียนก็เลยพูดแบบสั้นๆว่าความโศกมันไม่จริงความเศร้ามันไม่จริง จริงๆเนี่ยนะลำพังความโกรธเกิดขึ้นความโศกเกิดขึ้นความเศร้าเกิดขึ้นในใจนี่ มันก็ยังไม่ทำให้เราทุกข์นะ จนกว่าเราไปยึดว่า ความโศก เป็นกูความโศกเป็นของกูหรือกูเป็นผู้โศกกูเป็นผู้เศร้ากูเป็นผู้ เสียใจ ไปยึดในสิ่งที่มันไม่จริง เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้อารมณ์หรือความทุกข์ที่เกิดขึ้นตามมาก็เลยเรียกว่าเป็นของไม่จริงตามไปด้วย นี่เป็นสิ่งที่เราควรจะใคร่ครวญให้ดีๆนะ บางทีพอได้ยินคำว่าหลวงพ่อพูดว่าความทุกข์ ไม่จริง ความโกรธไม่จริง เราก็ คิดว่าเป็นแค่คารม แต่จริงมันมีความหมายที่ลึกซึ้งอยู่ในนั้น ความรู้สึกว่ากูทุกข์ อันนี้ไม่จริง ความโกรธเพราะไปยึด มั่นสำคัญหมายในตัวกูของกู มันก็เป็นความรู้สึกที่ ตั้งอยู่บนความไม่จริงหรือไม่มีจริง ความโศกความเศร้าความกลัวก็เหมือนกันนะ บางทีเนี่ยแต่ว่าความกลัวนี่อาจจะเข้าใจได้ง่ายกว่าเช่นกลัวผีเนี่ย ผีไม่มีจริงนะ แต่พอไปยึดว่ามันจริง คิดเป็นตุเป็นตาว่ามีผีจริงๆก็เลยกลัว เป็นความรู้สึกที่ เกิดจากการปรุงแต่งขึ้นมา ก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่ไม่จริงได้เหมือนกัน บางคนไม่ได้กลัวผีนะแต่กลัว ว่า ทรัพย์สมบัติจะสูญสลายหายไป เพราะว่าเศรษฐกิจผันผวน พอไปนึกถึงอนาคตแล้วเนี่ยเกิดความวิตกกังวลขึ้นมา เพราะสร้างภาพ ในทางเลวร้าย เกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจ เกี่ยวกับเรื่องอาชีพการงาน เกี่ยวกับธุรกิจของตัว เกี่ยวกับลูกเกี่ยวกับหลานเกี่ยวกับสุขภาพของตัว ในสิ่งที่ วาดภาพไว้เนี่ยมันก็ยังไม่เกิดขึ้นนะหรือไม่มีจริง แต่ก็กลัวไปแล้ว เพราะไปยึดมาสำคัญหมายว่ามัน เป็นความจริง เพราะความกลัวเนี่ยมัน ที่เราเกิดจากการปรุงแต่งล้วนๆก็ว่าได้ รวมทั้งความวิตกกังวลด้วย จึงเรียกว่าความกลัวมันก็ไม่จริงนะ ยังไม่ต้องพูดถึงว่า ความกลัวมันยึดโยงกับความยึดว่าเป็นกูเป็นของกู กลัวว่ากูจะป่วยเป็นมะเร็ง กลัวว่าลูกของกูจะ สอบเข้า มหาวิทยาลัยไม่ได้ กลัวธุรกิจของกูจะ ล้มละลายหรือว่า ขาดทุนยับเยิน ก็เลยกินไม่ได้นอนไม่หลับ เกิดความเครียดอย่างหนัก ก็อย่างที่บอกนะ ไม่มีอะไรที่เรา ยึดว่าเป็นของกูได้เลย ในความกลัวเนี่ยนะ มันก็เป็นสิ่งที่ตั้งอยู่บนความไม่จริง ไม่จริงทั้งในแง่ที่ว่า สร้างภาพปรุงแต่งในทางลบทางร้าย แล้วก็ภาพปรุงแต่งนั้นก็ยึดโยงกับ ความสำคัญมั่นหมายว่านี่ของกู นี่ตัวกู ไม่ว่านี่จะหมายถึงทรัพย์สมบัติเงินทองสุขภาพคนรัก มันไม่จริงทั้งนั้น เรื่องแบบนี้อาจจะเข้าใจยากนะเพราะว่า มันไม่ใช่เห็นสิ่งที่เห็นด้วยตา บ้านรถยนต์คนรัก ก็มีอยู่จริง การที่ห่วงว่าบ้านจะถูกยึด คนรักจะไม่เป็นไป มันจะไม่จริงได้อย่างไรนะ มันไม่จริงแน่นอนเพราะมันจะไม่เกิดขึ้นในสิ่งที่ห่วงวาดภาพล่วงหน้าไว้ และที่มันไม่จริงอย่างคือมันไม่ใช่ของเราเลยแม้แต่อย่างเดียว ถ้าเรารู้ความจริง อย่างนี้เนี่ย และไม่ใช่แค่รู้ด้วยความคิดหรือหัวสมองนะแต่ว่า มันเห็นได้ด้วยใจเนี่ย มันก็ทำให้ เรา มอง เห็นอะไรอย่างที่มันเป็นจริง การรับรู้ของเราจะ ตั้งอยู่บนความจริง ไม่ใช่รับรู้ทางด้วยตาหูจมูกลิ้นกายแต่ว่ารับรู้ด้วยใจด้วย เพราะว่า เห็นรถเห็นบ้าน แต่เราไม่ได้เห็นแค่นั้นนะเราไปยึดว่าไปยึดในใจว่าเป็นของกูของกู ตรงนี้มันก็ทำให้เกิดความห่วงเกิดความกังวลขึ้นมา เป็นความรู้สึกที่ ตั้งอยู่บนความไม่จริงหรืออยู่บน สิ่งที่ไม่มีจริง ใหม่ๆก็ เข้าใจยากสังเกตยากนะ แต่น้อยถ้าเราลองมาดู อารมณ์ที่มันเกิดขึ้นในใจ อันนี้ก็จะเห็นได้ง่ายกว่าว่า จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา มีความโกรธเกิดขึ้นมีความเศร้าโศกเกิดขึ้นมีความคับแค้นเกิดขึ้น เพียงแค่มันเกิดขึ้นในใจนี่ มันอาจจะดูเหมือนจริงนะ แต่ก็อย่างที่บอกเนี่ยมันเกิดขึ้นจากความไม่จริง เพราะมันล้วนแต่ ยึดโยงอยู่กับสิ่งที่เราไปยึดว่าเป็นของเรา หรือยึดเป็นตัวเราไม่ว่าจะเป็นรูปธรรมนามธรรมจึงเกิด เมื่อมีสิ่งมากระทบกับสิ่งเหล่านั้นจึงเกิดความโกรธความโศกความเศร้า นี่พอมันเกิดขึ้นแล้วนี่ก็ยังไปยึดมันอีกนะว่า เป็นเราเป็นของเราเนี่ยไอ้ความโกรธไอ้ความเศร้า ไอ้ความคับแค้นเนี่ย ตรงนี้ก็ยิ่งไม่จริงใหญ่เลยเพราะว่า มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา แต่ทำไมจึงไปยึดนะ อันนี้แหละเพราะหลงนะ หลงอย่างแรกคือ ไม่รู้ความจริง หลงอย่างที่สองคือไม่รู้ตัว พอไม่รู้ตัวก็เข้าไปยึดนะ ไม่รู้ความจริงยังไม่เท่าไหร่นะแต่พอไม่รู้ตัวก็ไปยึดทั้งที่ มันไม่น่ายึดเลย เหมือนกับถ่านก้อนแดงๆเนี่ยจะไปจับมันทำไม ไปจับ หรือกำมันไว้ก็เจ็บทั้ง ถูกมันลวก ร้อนมือ มีดโกน เศษแก้ว ไปจับมามันไปจับมันมาทำไม แล้วไม่ใช่แค่หยิบมาเฉยๆไม่ได้จับมาเฉยๆ กำด้วย จนมันบาดนิ้ว แทนที่จะปล่อย แค่มันอยู่ในมือเรา เราพลิกมือมันก็ตกลงพื้นแล้ว แต่นี่เราไม่ยอมพลิกมีหนำซ้ำยังกำเข้าไปอีก ไม่ว่าจะเป็นเศษแก้วหรือว่า ใบมีดโกนก็เจ็บเนี่ย แล้วทำไมยังทำนะทำไมยังกำยังบีบไว้ อันนี้เรียกว่าเพราะไม่รู้ตัว รวมทั้งไม่รู้ความจริงนะไม่รู้ว่ามันเป็นโทษ โทษในที่นี้เนี่ยท่านก็เรียกอีกคำหนึ่งว่าเป็นทุกข์นะทุกขัง พร่องไม่สมบูรณ์พร้อมจะเสื่อมสลาย พอไม่รู้ความจริงเขาเลยไปยึด ส่วนใหญ่ก็ เพราะมันให้ความสุขกับเรา แต่เป็นสุขที่เจอได้ทุกข์ อันนี้ก็หมายถึงทรัพย์สินเงินทองชื่อเสียง บ้านที่ดิน คนรัก แต่ไออารมณ์ที่มัน ไม่น่ายึดเลยนะเพราะมัน มีแต่ทำให้เจ็บปวดความโศกความร่ำไรรำพันความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจ นี่ไปยึดมันทำไมนะ ยึดเพราะไม่รู้ตัว คือไม่มีสตินั่นเอง แล้วไปยึดพอไปยึดเป็นเราเป็นของเรา ก็เท่ากับว่า ปล่อยให้มันหรือยอมให้มันมา ทำร้ายจิตใจของเรา พอมีความโกรธแล้วไปยึดว่าหรือไปสำคัญว่าหมายว่ากูโกรธนี่มัน เผาลนใจเลย เพียงแค่มีความเศร้าเกิดขึ้นในใจยังไม่เท่าไหร่ แม้มันเกิดจากความหลงยึด ในสิ่งที่ไม่จริง แต่ว่าถ้าเราไม่ไปยึด ความเศร้าว่าเป็นเราเป็นของเราก็ยัง พอทำเนาแต่พอไปยึดว่าเป็นเราเป็นของเราเข้า ก็ทุกข์เลยนะถูกบีบคั้นถูกบีบคั้นจิตใจ แต่ถ้ามีสตินะ มีความรู้สึกตัวมันก็ไม่ไปยึด แล้วไม่ไปผลักไสมัน ไม่นานก็เลือนหายไป ถ้าเราฝึกจิตแบบนี้ไปเรื่อยๆเห็น อารมณ์เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเห็นอารมณ์เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ไม่ว่าจะเป็น อารมณ์กุศลหรืออกุศล บวกหรือลบเนี่ยต่อไปก็จะเริ่มเห็นความจริง เห็นความจริงที่แสดง ผ่าน อารมณ์เหล่านี้ว่ามันไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตน ตรงนี้ก็เรียกว่าเริ่มจะเห็นความจริงแล้ว จากเดิมรู้ตัวไม่ไปยึดอารมณ์พวกนี้ ก็พัฒนามาเป็นการรู้ความจริง ว่าสิ่งเหล่านี้ไม่น่ายึด เมื่อรู้ความจริงเนี่ยมันก็ทำให้ มีความเห็นตรงตามความเป็นจริงอันนี้แหละทางพระเรียกว่าทิฏฐุชุกรรม ทิฏฐุชุกรรมเนี่ย มันเป็นบุญกิริยา ประการหนึ่งนะใน10ประการ บุญกิริยาก็คือการทำบุญนั่นแหละ แต่ส่วนใหญ่เราก็มักนึกถึงทาน แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยทานนี่เป็นแค่ข้อต้น ข้อสุดท้ายเนี่ยสำคัญมากคือทิฏฐุชุกรรม คือการทำความเห็นให้ตรง ตรงตามความเป็นจริง เมื่อเราทำความเห็นให้ตรงตามความเป็นจริง มันก็จะเห็นนะว่า ไอ้ความทุกข์เนี่ย มันไม่จริง โดยเพราะความสำคัญมั่นหมายกูทุกข์กูทุกข์เนี่ยมันไม่จริง เลยเห็นว่าไอ้สิ่งทั้งปวงเนี่ยที่มีรูปธรรมไม่ว่ารูปธรรมหรือนามธรรมไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเลย ยึดไม่ได้ ยึดไม่ได้เป็นเราเป็นของเรา นี่ก็เรียกว่าเห็นตามความจริงตามความเป็นจริง ซึ่งก็จะนำไปสู่การพ้นทุกข์นำไปสู่การเป็น พระอริยบุคคลได้ อย่างที่เราสวดสรรเสริญคุณ พระรัตนตรัยเนี่ย มีบทหนึ่งที่พูดถึงพระสงฆ์ ก็จะพูดว่าเนี่ย อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติตรงแล้วนะ อุชุเนี่ยคือตรงตามความเป็นจริง ตรงตามความเป็นจริงเพราะเห็นความจริง เห็นสิ่งต่างๆตามความเป็นจริง เพราะมีทิฏฐุชุกรรมนะหรือว่าฝึก ความเห็นให้ตรงตามความเป็นจริงก็นำไปสู่การปฏิบัติ ที่ตรงคำว่าตรงนี่คือตรงตามความเป็นจริง ซึ่งพูดรวมๆคือว่า เข้าใจความจริงจนกระทั่ง ไม่ไปยึดติดถือมั่นในสิ่งใดว่าเที่ยงว่าเป็นสุข ว่าเป็น ตัวเราของเราได้ หลายคนเนี่ยเวลาพูดถึงอนิจจังเนี่ย บางทีก็หวั่นไหวนะ เพราะว่า อนิจจังก็หมายความว่าร่างกายก็จะ เสื่อมถอยลงไป อันนี้รวมถึงทุกขังด้วย มันไม่เที่ยงคนรักของเราพ่อแม่ของเราลูกของเรา ไม่เที่ยง สักวันหนึ่งพ่อแม่ก็ จากเราไป หรือว่าต่อไปเราก็จะจากลูกจาก หลาน นี่เพราะอนิจจัง ความหนุ่มความสาวก็จะเลือนหายไป มีความแก่มาแทนที่นี่ก็อนิจจังแล้วก็ทุกขัง หลายคนพอนึกถึงอันนี้แล้วก็จิตใจหวั่นไหวยิ่งนึกถึงความตาย ก็ยิ่งรู้สึกว่า อนิจจังทุกขังอนัตตานี่ มันชวนให้ หดหู่ แต่จริงอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นของดีนะ ถ้าเข้าใจ แต่ที่เราทุกข์เพราะว่า ไปยึดมันต่างหาก ไปยึดสิ่งที่มันไม่เที่ยงไปยึดสิ่งที่มันเป็นทุกข์ไปยึดสิ่งที่มันไม่ใช่เราของเรา แล้วถึงเวลาที่มันแปรเปลี่ยนไปถึงเวลาที่มันทุกข์มันเสื่อมสลายไป ถึงเวลาที่ไม่อยู่ในอำนาจของเราเราจึงเกิดความโกรธความโศก ความร่ำไรรำพัน ความคับแค้นใจ เราไม่ได้ทุกข์เพราะอนิจจังทุกขังอนัตตานะเราทุกข์เพราะไม่รู้จักอนิจจังทุกขังอนัตตาต่างหาก คือไม่รู้จักความจริงเพราะถ้าเรารู้จักอนิจจังทุกขังอนัตตาหรือเข้าใจ พระไตรลักษณ์อย่างแท้จริงเนี่ยมันไม่ทุกข์นะ ไม่ทุกข์ไม่ใช่เพราะว่าสิ่งต่างๆไม่เสื่อมมันเสื่อม มันมีสลาย แต่เพราะไม่ยึดมั่นถือมั่นเนี่ยว่า มันเป็นเราเป็นของเราไม่ยึดมั่นถือมั่นว่ามันจะต้องไม่เสื่อม เพราะฉะนั้นพอมันเสื่อมไปก็เลยไม่ทุกข์ เหมือนกับไม่ยึดมั่นในร่างกายว่าเป็นของเรา ไม่ยึดมั่นว่ามันเที่ยง ถึงเวลามัน เสื่อมมันแก่มันชราเจ็บป่วยก็ ไม่ทุกข์ กายทุกข์แต่ว่าใจไม่ทุกข์ แล้วก็ไม่มีกูผู้ทุกข์ด้วย ยังไม่ต้องพูดถึงเวลาตายก็ ไม่มีผู้ตายนะ มีแต่กายเสื่อมสลายไป เพราะฉะนั้นเนี่ยจึง ไม่กลัวอนิจจังแม้มันจะนำไปสู่ความเจ็บความป่วยความตาย อันนี้เพราะมีความเห็นตรง ตรงจนกระทั่งไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรได้ ถ้าเข้าใจเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตา ใจก็จะไม่ทุกข์นะเพราะว่าเห็นความจริง คนโบราณจึงเรียกว่าพระอนิจจาพระอนัตตายกให้เป็นพระไปเลย เพราะว่า จะช่วยทำให้จิตเป็นอิสระจากความทุกข์ได้ ไม่ใช่ตัวเลวร้ายนะอนิจจัง ทุกขังอนัตตาไม่ใช่ตัวเลวร้าย ไม่ใช่ปฏิปักษ์ต่อความสุขของเรา แต่เป็นสิ่งที่จะยกจิตให้เป็นอิสระจากความทุกข์ เพราะมีความเห็นตรงตามความเป็นจริง สิ่งที่ไม่จริงมันก็จะไม่เกิดขึ้นนะให้เป็นความทุกข์ให้เป็นความหลงให้เป็นความโกรธ อย่างที่หลวงพ่อเขียนว่า แล้วก็มาฝึกนะฝึกให้เห็นความจริง ของกายและใจ ทำความเห็นให้ตรงตามความเป็นจริง เมื่อเราทำความเห็นตรงก็เหมือนกับเราเจอกระแสน้ำเชี่ยว เราก็ไม่เอาตัวขวางกระแสน้ำเชี่ยว พอถ้าเราตัวขวางกระแสน้ำเชี่ยวน้ำก็จะพัดเราไป จนชนเกาะแก่ง บาดเจ็บ ขาหัก หรือตาย สัจธรรมความจริงก็เหมือนกับน้ำเชี่ยวนะ เราก็ไม่เอาตัวไปขวางก็คือไม่มีความเห็นที่สวนทางกับความเป็นจริง เมื่อเรามีความเห็นหรือมีการปฏิบัติที่ตรงตามความเป็นจริง เข้าใจความจริง มันก็ไม่มีความทุกข์ต่อไป ความแก่ความชรายังมีความเจ็บป่วยยังมีความตายก็มี แต่ไม่มีผู้ทุกข์นะไม่มีผู้แก่ไม่มีผู้ชรา